คราวนี้มันมีหุ้นอีกตัวหนึ่งที่เมื่อคืนเนี่ยเคลื่อนไหวค่อนข้างแรงเลย แต่ว่าแรงในทางลงนะ ก็คือหุ้นที่ชื่อว่า Eli Lilly นะครับ เป็นหุ้นเรียกว่าขวัญใจนะครับของเหล่า วัยรุ่นหุ้นอเมริกานะ โห เมื่อคืนนี้ปรับตัวลงถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยครับบาส เอา เราดูกราฟมันก่อนครับบาส ตัวนี้ไหวไหมเนี่ยฮะ
ไม่ไม่ไม่ดีครับ เอ่อ เป็น Panic Sell ลงมาเปิด gap ลงมาหนักเลยนะ นะครับ ก็เบรกกรอบแนวรับด้านล่างหลุดลงมาเลย ภาพใหญ่เนี่ยเสีย ภาพใหญ่เนี่ยเสียไปแล้ว แต่ว่าโอเคระยะสั้นอาจจะอาจจะมีการเด้งสลับ แต่ว่าก็ผมผมยังมองว่าอันตรายนะครับ ถ้าใครใครเข้าไปเล่น นะครับ ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ
ถามแทนพวกสายชาวสวนนะครับ ที่บอกว่าครองโลกอะ ถ้าเกิดจะสวนนะครับ แนวไหนดีฮะ กี่เหรียญดีถึงจะ ถึงจะคุ้มค่าและน่าสวน
รอบนี้จริงๆ หกร้อย เหรียญนะครับ หกร้อย เหรียญจะเป็น จุด แต่สวนผมก็ยังไม่ให้สวนแบบเล่นถือยาวนะพี่แดง คือเล่นสั้นเท่านั้นนะ
เออ
เล่นสั้นเท่านั้นนะ
เออ นะ อ่ะ เดี๋ยว หกร้อย เหรียญค่อยว่ากันนะ สำหรับชาวสวนที่เล่นสั้นด้วยเนาะ ไม่ใช่สวนสำหรับการลงทุนระยะยาวเนาะ คราวนี้หุ้นตัวนี้นะครับ ทำไมมันถึงลงนะ ก็อยากจะหนุนใจเพื่อนๆนะ ใครว่างเนี่ยอย่าลืมไปกดติดตาม Facebook ของ Liberator นะ ยังไงฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆของท่านด้วยนะครับ เพราะว่า Facebook เรานอกจากจะมีเรื่องของข้อมูลข่าวสารการลงทุนหุ้นไทยแล้ว เราก็มีหุ้นต่างประเทศให้เพื่อนๆอัปเดตให้ด้วยนะ ตอนกลางคืนจะได้ไม่เหงากันนะครับ ซึ่งทีมงานทำข้อมูลมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังนะครับ เขาบอกว่าเหตุที่ Eli Lilly นะครับ ปรับตัวลงถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าเขาอะเพิ่งเปิดตัวยาตัวหนึ่งนะ เป็นยาชื่อว่า ออโกกลิ ออ ออโฟกลิปรอน โอ้โห อ่านยากมากเลยนะ เอาเป็นว่ามันเป็นยาที่เอาไว้กินนะ นะครับ เป็น Oral จี แอล พี วัน ที่วันก่อนนะเล่าให้ฟังใช่ไหม ซึ่งตัวเนี้ยนะครับ ยาตัวเนี้ยผ่านการทดลองในเฟสที่สาม เฟสสุดท้ายแล้ว เฮ้ย ฟังดูมันก็ดูดีนะ นะครับ คือคล้ายๆว่าเมื่อก่อนยาลดน้ำหนักจะเป็นลักษณะของการฉีดไง อันนี้เป็นเรื่องของการกิน เฮ้ย มันก็ดูจะ work นะ ซึ่งปรากฏว่าผลทดลองในเฟสที่สามอ่ะ ปรากฏว่า คนที่กินนะฮะ น้ำหนักจะลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ในเวลา เจ็ดสิบสอง สัปดาห์ เออ ก็ลงนะ แล้วก็ผู้ใช้นะครับ ยาเนี่ยนะกว่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็สามารถลดน้ำหนักได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ลดน้ำหนักได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ของน้ำหนักตัวนะ เฮ้ย ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ยังช่วยลดความเสี่ยงเรื่องของโรคหัวใจด้วย ข้อดีคือไม่ต้องฉีดนะครับ ใครที่กลัวเข็มเนี่ย ต้องมากินยาตัวนี้นะฮะ Oral จี แอล พี วัน นะ หรือที่ชื่อว่า Orforglipron นะ โอ้โห อ่านยากเหลือเกินนะครับ แต่ แต่มันมีประเด็นที่ตลาดไม่ชอบก็คือว่า เขาบอกว่า คนที่ใช้ยาตัวนี้นะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเลิกใช้ อืม ใช้แล้วเลิกใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเกิดผลข้างเคียงไง เออ ประมาณ ยี่สิบสามถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ น่ะ กินแล้วคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็ท้องเสียไง เนี่ยพอผลทดลองนี้ออกมาเนี่ย ตลาดแบบ เฮ้ย อย่างนี้มันจะไหวเหรอ นะครับ แล้วก็ประเด็นที่สองคือ จริงๆตลาดหุ้นน่ะ Wall Street อ่ะ เขาก็คาดว่านะ น้ำหนักจะลงสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเอาก็จริงอ่ะ ลงได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใน เจ็ดสิบสอง สัปดาห์ ก็ถือว่าน้ำหนักลงน้อยกว่าที่ตลาดคาดไง เออ ก็เลยทำให้ตลาดหุ้นก็แอบผิดหวังนะครับ กับยาตัวนี้นะ ก็เลยมองว่าแหมมันอาจจะไม่ได้ปังอย่างที่ตลาดเคยคาดหวังไว้นะ แม้ว่าตัวของ Eli Lilly เนี่ยงบที่เพิ่งออกมาเนี่ยกำไรจะโตถล่มทลาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Gross Profit Margin เพิ่มจาก แปดสิบ เป็น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยอดขายนอกสหรัฐโตถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่พอยาตัวใหม่ความหวังใหม่ของ Eli Lilly มันออกมาน่าผิดหวังแบบเนี้ย ก็เลยทำให้หุ้นมันปรับตัวลงนั่นเองนะครับ เออ เพราะฉะนั้นถ้าจะลดน้ำหนักก็ออกกำลังกายกับควบคุมอาหารอาจจะดีที่สุดนะ <laughs> อ่ะ แจ้งเมื่อทราบนะครับ